สบายดีพี่น้องมาสกูสุคนอันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าเนาะ อ้นสิลงไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อลงไปกินข้าวหาดเจติมถ้ามีคนร้ายอ้นก็สิซื้อขึ้นมากินอยู่เทิงท่าว่าคนบ่ร้ายอ้นก็สิกินอยู่ลุ่ม เมื่อวานนี้อ้นลงคลิปเดียวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อลงคลิปซ่าก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เมื่อสักครู่ทุกคน ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจอ้นที่ติดตามอ้นมาตลอดขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ ที่เม่นมา อันนี้ก็คือรถอ่าเพิ่นมาแก่หมูเด้อพี่น้องเด้อหมูเพิ่นเอามาแต่ไทยเพิ่นก็แก่ อันนี้ก็คือห้านห้านปิดงัวตะกี้ นี่เพิ่นปิดกิจการแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดบนผักบนเศร้าเพิ่น เดี๋ยวรอติดตามอ้นสิลงไปกินข้าว ว่าสิได้กินบ่อยู่รวมถ้าคนร้ายก็สิขึ้นมากินอยู่เทิงพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาสักครู่สุคนเด้อจ้ามากินข้าวกับอ้นเด้อพี่น้องวันนี้กินข้าวคนเดียว รีเพิ่นบ่มาพี่น้อง คันมากับสีอ่าสีสวยๆซอรี่กะ อ้นก็ สั่งมีเกาเหลาแล้วก็มีอัน ข้าวกะเพราทะเลพี่น้องมาเด้อจ้ามากินนำกันพี่น้อง พริกน้ำปลา กับข้าวก็ซื้ออยู่ห้านเจ๊ติ๋ม บ่มีบ่อนเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเว้าหลาย พ่อกับแม่อ้นหาขี่รถรถจักรมาหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์พี่น้องกำลังขี่รถลงมา เพราะว่าเอาเอกสารมาเซ็นในบ้านนะยังแล้ว ลงมามื้อนี้พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ลงคลิปเดียวพี่น้องเลย ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องมุสกุสุคน อ้นลงคลิปเดียวเมื่อวานนี่ก็ ไปขายเครื่องโซเจแน่ก็มีเวียกไปแน่พี่น้อง ว่าเจ๊ติมเป็นคนเฮ็ดพี่น้องเลย เฮ็ดแซ่บ แซ่บขนาด สลีกับเว้นมา มาอยากให้ อ้นซ้อนเวลาลงคลิปลงหยังแหละพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดคลิปเดียว ยังบ่เป็นเฮ็ดเอาลงเอาลงแบบใดเอาลงแบบใดยังบ่เป็น อ้นก็อยากสอน สอนให้เซาเล่สอนให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเพราะว่า บางทีก็สมมุติว่า อ้นนี่เว้าความกันแล้วกับอันปู่กับย่าเนี่ย บางเทื่อได้ลูกเมื่อเลี้ยงอยู่มหาไซเขาเฮียนอยู่พุ่นอ้นก็บ่มีโอกาสที่ได้มา มีก็สิแบบเล็กๆน้อยๆแบบนานๆที่ด้นๆจะได้มาเทื่อหนึ่งพี่น้อง ถ้าได้ลูกไปอยู่นำก็ สิมาแต่ยามแบบมีธุระจึงได้มา บ่ได้ลูกไปอยู่นำก็คือกันมีธุระก็จึงได้มา พ่อกับแม่ก็จักมาเอาสายแล้วโทรหามื้อเช้ากำลังเตรียมเครื่องออกมามื้อเช้านี้ อ่อนหน่อย เพื่อนโอนใหญ่ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวรอยื่นเอกสารนี่ก็ เดี๋ยวรอถ้าเพิ่น เอิ้นขึ้นศาลก็บ่มีนั่นก็สิออกไปเล่นอยู่เซโนก่อน ไปเบิ่งติดตามเบิ่งเฮือนอ้นฮอดขันได้แล้วแต่ก็ได้เห็นแต่แน่น ช่องบวัน อ้นก็ได้ นี่ก็ช่องของพ่ออ้นแน่มือเพิ่นสิเมื่อเพิ่นไปรีวิว กินคนเดียวบ่มีหมู่พี่น้องเงียบเหงา มาเด้อจ้าพี่น้องมาสุขุสุคน เอฟ ซี ทางไกลทางไกล เงียบ เสียงห่าน ยายติมเพิ่นเลี้ยงห่านห่านนี่เวลาเห็นคนนี่สิ ห้องเลยพี่น้องห้องมันดัง มาแบบคล้ายๆคือหมาหมาคือกัน เห็นคนแล้วก็เห่า เกาเหลา ยังวันก็หลายแท้ๆพี่น้อง นะ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปไสก็ซอยอันเจติมมันขายเครื่องแน่พี่น้อง เมื่อวานนี่ ซอยเพิ่นเอามาผักมาเซามาไซเพิ่นอยู่กะ เฮาก็บ่ได้ แบบว่าที่ได้แบบซอยเรือแบบเอาเงินอะไรหยังนะอ้นก็บ่มีก็มีแต่ซอยเหงื่อซอยแห้ง อ้นกินข้าวแล้วบางทีก็สิลงไปขายเครื่องซอยเพิ่นอยู่ลุ่มพุ่นแหละพี่น้อง ถ้าพ่อกับแม่มานำ อืมถ้าพ่อกับแม่คอยอยู่ลุ่มแหละ คอยทางลุ่ม ขี่รถจักรมาบ่แม่นทางมันใกล้พี่น้องเอ้ย ร้อยกว่าโลพุ่น จักสิว่าจังใด เป็นไปได้ก็อยากให้นั่งรถ รถโดยสารมารถสองแถวมาแฮะ แล้วพ่อเพิ่นจะขับรถมา ขับรถมามันก็แข่งพ้นมาก็ไข้บ่สบายซ้ำพ่ออ้นก็ แซ่บเกาเหลากินเกาเหลา ถ้าอ้นเว้า คอยเว้าซ่า เว้าอัน บ่ไหวก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อ้นน่ะ เนาะอันฮอดบ่อยากรับเลยพี่น้อง ถ้านอนรับไปแล้วฝันบ่ได้ดีเลยพี่น้องกดจนเบิด บางทีก็นั่งลิ้นน้ำลิ้นโทรศัพท์เฮ็ดน้ำโทรศัพท์นี่ เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง บ่อยากให้ตัวเองคิดหลาย เสียงห่านก็ห้องพี่น้องเห็นคนละห้องห่าน คลิปนี้อ้นกับสิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซนะจ้าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย